สบายดีพี่น้องเบิดสุขสุขคนเนาะ เปิดภาพมาก็เห็นพระจันทร์ ออกมา7 ค่ำอื่น8 ค่ำพี่น้อง สบายดียามแรงๆเด้อจ้าบรรยากาศอยู่เถียงนาหน่อยเฮา เถียงนาหน่อยพี่น้องตะเวน รับเขาฟ้าไปแล้วตกดินไปแล้วพี่น้อง ไปแจ้งอยู่ประเทศอัน อื่นพู้นแหละ <laughs> แม่เพิ่นกำลัง
ต่างประเทศบ่
ตำอิหยังก็แม่
ตามครอบครัว
ตำข้าวครัวจ้าพี่น้องมื้อนี้บ่ได้สิเฮ็ดเมนูหยังน้อ
สบายดีพี่น้อง โอ้ยพี่น้องเอ้ยฝนกะบาดนี้แจ้งจงโป่งเลย
ให้แต่พูดทางใต้บ่
แจ้งจงโปงแล้วก็แจ้งจางป่างบ่
แจ้งเบิดเลยบาดนี้โอ้ยถึงฟ้าขึ้นมาสูงเทมึงดูว่าโหเดือน
เลยจังคือบ่ดาวแน่บ่วังวังเว้นจะคือไผเธอกินแล้วเธอซึมๆมานะพี่น้องเอ้ยไปกินพลังใบเข้าไป
มันหิวนอน
<laughs> หิวนอนเลยโอ้ยแต่ว่าจะคือไผเจ้านะซุ่มๆจะลงพู้นแหละ
ไปที่นอนให้มันไปใช่น่ะ
เจอพลังใบยาเทน <laughs> อันสิเฮ็ดเมนูหยังก็มื้อนี้
มาลาบหมู
ลาบหมู
พี่น้อง
เฮ็ดเมนูลาบหมูน้ำตกจ้ะพี่น้อง
ใช่แล้วเนี่ย
อันนี้หมูตัวเฮาซื้อมาแต่วันอาทิตย์พู้นแหละพี่น้องจ้ะ
ไว้แท้ใส่ยังน่ะใส่ยังเนี่ยแล้ว
แล้วก็ส่องฟิตไว้ก็ยังสดๆอยู่นะก็ยังเด้งๆอยู่พี่น้อง
แล้วเคยมันข้างอยู่
เฮาต้มไปซื้อบ่มีอิหยังดอก
ปุ้งสั
อันนี้คือข้าวเบื่อข้าวเบื่อพุ่นล่ะ
ครอบครัว
ข้าวคั่วเฮาสิมาใส่อัน ลาบหมูน้ำตกกินพี่น้อง แม่กำลังตำ เป็นนัวเบิดกินละบ่
ยังเบิดเลยนะฮะ
เพิ่นส่งมากอะเท่าได้มื้อยังบ่ทันฮอด
โอ้
ยังอยู่ทงไม่ได้ถกแล้ว
สร้างทุเรียนพุ่นน่ะ
หมูสั่งทุเรียนมาแต่ไทยพี่น้องเลย มันสิบ่เน่าบ่ว่าซั่น
ฤดูกาล เน่าเลยแบบปานนี้
ไปสั่ง ก็เจ้าว่า บ่ฮู้ว่ามันจักมื้ออะนะมันประมาณ7-8มื้อพู้นเนาะ แล้วมันสิฮอดบ่ใส่น้ำตาล ซื้อน้ำมันหอยมาให้ได้ล่ะ เพื่ออยากผัดอยากทอด ขวดใหญ่ๆอย่างนี้เลยขวดน้อยบ่สะใจ ใส่2-3 เทื่อนึงก็เบิด
กระปุกเป็นนัวเฮาไปใส่เบิดแหละ
เด้นี่ข้างใน สารวนในการเฮ็ดกินพี่น้องเขาสิไปเก็บผักแล้วก็เก็บ ใบมะกอกอีก ไปแล้วเพิ่นก็ ปรุงแล้วก็สิมาปิ้งพี่น้องแล้วก็สิมา
มุนคัก
ลาบเนาะ
เรียบร้อย
หลังจากหมักแล้วก็นำไปปิ้งแล้วก็มาหั่นพี่น้องจ้ะปิ้งสุกแล้วก็มาหั่น จะทำ ลาบหมูน้ำตกกินจ้าพี่น้องแซ่บแซ่บมื้อนี้บ่ดาวเพิ่นเป็นคนหมัก ผักก็ได้
เดี๋ยวก็แก่มาติ
ได้ใบมะกอกแก่มาอ่อนก็จะอิหยังกินใบกระโดนนำ แม่จะผักเข้าก็ได้ บ่หลาย เป็นอะไรเนาะ
เพิ่มน้ำหนัก
เพิ่มน้ำหนักช่วง เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานชิมมันก่อน
หาขี่กันเรื่อยๆ
จุ่มยังเนาะพี่น้องเอ้ย
เอ้ยพี่น้องเอ้ย
บ่ได้จากไปไทยแล้วพี่น้องไปเที่ยวเพิ่นว่า <laughs> ไปเที่ยวได้ขึ้นลิฟต์ก็จะขึ้นเป็นหรือบ่บ่ได้เลื่อนจะขึ้นเป็นหรือบ่บ่เคยขึ้นจักเทื่อ
หัว มีปุ่มมันยังกะกดไปโดดเลยตูดตูดตูดไปโดดเลย
<laughs> พี่น้องเอ้ยบ่ดาวคิดอยากไปเที่ยวไทยพี่น้องเอ้ย ผู้ใดมีห้องว่างๆ <laughs> บ่ดาวไปนอนกลางให้เด้อจะคืนสองคืน
ใช่มักนาวก็ได้
น่าเด้นะ เพราะว่ามันเปิดเสรีแล้วเด้เปิดปกติแล้วพี่น้องจ๋า คิดอยากไปเที่ยวอยู่เฮากับพังเบิ่งเนาะจ้ะแล้วเขาแล้วน้ำโอ้แล้วเขาแล้วน้ำก็พอดีปัดเปิด บ่ได้ไปอีก
เห็ดใหม่แล้วเนาะพาสปอร์ต
พร้อมกันใหม่บ่ ไปก็สิไปเอา ไปเตรียมตัวจะไปไทยว่าซั่น ไปโลดพี่น้องเอ้ย
ข้อยก็สิไปไทยข้อยก็สิไปศัลยกรรม
ศัลยกรรมหยังเกาะมาเนี่ย
ใบหน้า ผิว
ใส่พริกข้าวขัวลงไปแล้วจ้ะพี่น้องจ๋า ยัง อันนี้คือหอมใส่มะนาวไปนำ บีบมะนาวลงไปจ้ะพี่น้อง จะมาทำลาบหมูน้ำตกก่อนกันยังไม่ทันได้คนขลุ่น ภาษาลาวเขาใช้แล้วปลาแดกนะเดี๋ยวบอกว่าใส่เลย ใส่มะนาวใส่มะกอกลงไปน้ำมะกอกลงไปจากนั้นเราก็นำคลุกเคล้าให้มันเข้ากันจ้ะพี่น้องแล้วก็ตามด้วย โรยลงไป <laughs> อ้าว จ้ะพี่น้องจ้ะไปตะกินบอมาเด้อกินข้าวแรกน้ำกัน
ก็ท้องปลาจะขึ้นนี่
มาเด้อพี่น้อง
ที่ใกล้ๆด้วย
สบายดีเด้อพี่น้องเด้อ อาหารเฮาก็มาดูว่ามีอะไรกันบ้าง
ซุปหน่อไม้สีมือ แม่เอาใบบัวไปเลย
ใช่ยังหัวยานาง
แม่นางนี่บ่
เออ มันจะเจียว
เขาซื้อมาใหม่
มาเด้อพี่น้อง
มีขาดแล้วคือนอนแล้ว
มีข้าวบริขายยานางจะนอนหลับจุ๋ยเซ้ย
มาง่ายง่ายใจ
พี่น้อง
ยานางแบบเขาเจ้า
ซื้อต้นมาปลูก
มึงบ่อยากมีซ้ำ
อันนั้น
มาเด้อดีดมาเด้อ
เขาจะเคยชวนมันมาเลยยานางของเหมือนนี่เด้อ
มึงบ่อยากมีใช่นะบ่ไปเฮ็ดชวนอ้อยชวนมันบ่ได้เนาะ
สบายดีเด้อพี่น้องมาเด้อจ้ากินข้าวแลงนำกันเด้อแซ่บๆนำกัน
มาเด้อพี่น้องมาเด้อกินข้าว
เมนู
ลีเด้อ
แรงเด้อ
ลีเด้อมาเด้อลีเด้อ
มันกินก่อนดีจะมาเบิ่ง
ข้าวแรงน้ำกันพี่น้อง ลาบหมูลาบหมู
ไม้
สุปหน่อไม้มาเด้อพี่น้องเด้อ ข้าวแรง สบายดีพี่น้อง กินข้าวยามแรงๆเด้อพี่น้องเด้อ
เดี๋ยวนอนหน่อย
ผู้ใดเลิกงานหรือยังทางฝั่งไทย ถ้าเฮากินข้าวแล้วได้ เอาฝั่งไทยเป็นข้าวมากกับ หุงข้าวเนาะส่วนหลาย
น่าจะทำงาน
หุงข้าวกิน
น่าจะชื่อกินบ่
บางทีก็ซื้อ
สุดยอดเลย
กินเยอะเนาะ
ติดเลย
มันจะดี กินไปเบิ่ง
มึงหิวข่าวไปเนาะ มันคนอะไรยังเด้มันคน
หนังพอ
มันขึ้นทั้งสีอิ่มนะแมงเมาออกลายคนตก
ได้อยุจะเครื่องขู่คือนี่นะ
น้ำพ่นนะ
บ่แล้วแมงเมา ไว้ตอกให้ปลาเนี่ยตอนนี้ ตะปอกขัวกินเดียวล่ะ
มันขึ้นอยู่บนปลา
เท่ไว้ เท่อยู่กลางคืนพุ่น
อืม
โอ้มันเลยนะ
ให้มันมัน
แล้วกลัวกินเต็มขึ้น
ให้เราขัวกินจนไม่ลงดินเนี่ยหุบไป เทปลาน้อง เขา หยิบเลยบ่กินเราก็บ่กิน มันกินอะไรหรอกค่ะ เอาแหนงมาใส่
กลางกลางฮะ อืม
กูแหนงกลาง
แซ่บมากเลย
คือมานี่
อืมต้นไม้ก็แซ่บ
ให้ดีเพื่อเขาบริ มันกินจับมันน่าจะอดฟังกินยังอยู่บ่ กินแต่เพื่อน
ไปยี่ชุบน้ำใหม่บอกตามเพลง
มันบ่ได้กินสินะลิ้นอยู่ล่าง บ่อยากก็มันกินกับแหนมดิ
มื้อหน้าสิพาไปไหนเนาะ ไปท่วงบังเงาะ
มันจะได้บ่
ไปท่วงบังเงาะว่าไม่กล้าเพิ่นสิให้บ่
โอ้ยหอ
เงาะโลหนึ่งซื้อแล้วจ่ายแต่เงินบังเงาะบ่เอา
โอ้ไปดู
อืม
ลงจักไหมค่ะ
บ่รู้จักกันนะ เดี๋ยวเฮาถ่ายคลิปไว้เดี๋ยวเฮาก็สิลองเบิ่ง ไปทวงลองเบิ่งพี่น้องเอาละเอามือ
มาเราบ่หิวเอามาเงาะ
โอ้ย เขาจมน้ำก้นไม่ใช่จะหึงอ่ะ
มือเหมือนเสียง
อืมมาโจกออกว่าเอ้ามาเงาะคือบ่เห็นเหรอ มาเงาะไปใช้เหรอ
มันแซ่บบ่จะทง
อืม คือผมเงาะเอาผักเล็กว่ะ
นี่ก็บ่ได้กินจ้ะ
เบิ่งกิน
มาเบิ่ง
ลืม
ว่าน้ำใจคนลาวเพิ่นสิเป็นจั่งใดพี่น้อง
ก็จะหายขึ้นฮะบอกว่า
เป็นคืนเฮาบ่หรือจั่งใด
น้ำหอมจะขึ้นได้จะเจอลูกค้า
อืม
มันตัว ขาเช็ดมือพี่มา
มันคือนะ มา
เราจื่อเฮาเนาะเพราะว่าเฮาไปประจำ
จือ
ให้กินเลยบ่
สบายดีป่ะลุง
บ่เห็นจำบิ
เอาไป
ซื้อมังเงาะกับมังเงาะมัน
เงาะเป็นมัน
มันกินจ้ะ
มือกินซับ
ลืม เรียกว่าจานเงิน
เอาจ้ะ
เงาะบ่เอา
เอาเทียมมาจุกออกไป
มันไปผิดก้อนนั้น เงินหันบ่พอพันกีบมาแหละ
เนาะ
เออ มันเลยจกไว้เช้าออกมา
เจ้าหิวไปเลยแล้วหิวไปไม่ใช่บอกหิวไปกันเอาเบิดแล้วข่อยเบิ่งในเตียงอะ
บ่มีนะ
เอาเบิ่ง คำเพิ่นบ่หันศาสนาคือบ่ถือเลยเขาเกลียดมาก
เอาปัน
เขาเคยซื้อมาเคยเสือเนาะ
อืมไปถือตลอด
คือน้ำงอนนะแต่เก่า
ไปก็ถ่ายคลิปอยู่ประจำ
อืมเขาเป็นเห็นอยู่
ทุเรียนก็ซื้อน้ำเหล้านะ
สิบ่ให้ขึ้นเลยเนาะ
ต้องเงาะสิ
ทั้งคืนทั้งเรื่องเขาจะใช้เงินกี่
สบายแล้วใส่มันจีบค่ะ
อืมจีบสบาย เขาก็มีบอลหาแรกคือกัน ตัวแทน
เขาบอกแลกเปลี่ยน
อืม ว่าอัน รถเมล์ยังก่อน เงินกี่เบิด
รถไทยอะไรเนาะการหนังตัวมัน60กว่าคือเขา
มีไปว่าไปเที่ยวไทย <laughs> ไกลหัว อายุ58โอ้ย15ปีก็เฮ็ดได้
จำไม่ได้
อยากไปใกล้ๆบอกว่าเคยเห็นไหมนะ
ไปเที่ยวที่นี่ถือว่าคุณมีบัตร
พอทะเลใช่พอจะเคยไปอยู่
ไปเห็นจะแม่น้ำคลองบ่
ทะเลจะไปอยู่
ทะเลบ่จมนะมันจะมันตีตีตีทำบ่เริ่มเลิกๆมันสิจมอยู่ เขาเรียนเท่าละพังมันไม่ได้มันชัด
คันไว้วิทย์ขึ้นมันน่ะมันสิไปเลยนะคันอยู่แถวบ่องขึ้นมันสิตีเขาว่าคือกัน
สวัสดีพี่น้อง
การแบบจะซื้อซี่ก่อนแล้ว
มันสิกัดอยู่ในน้ำทะเลอะ
ฮ่า
เราเทปมันเหมือนกันนะ
ลงไปแล้วก็แสบยังมีบาด
เป็นยังเป็นผีเกียนเป็นยังดีเบิด
มีบาดไม่ยังไปแสบเนาะ
แต่ว่าเศร้าหรือเปล่า
น้ำกัด
สิไปนอนแสอยู่ ไม่มีเงินใช้ก่อน
ขอไปทะเลมา
เฮ็ดยามใดบ่
หายมานำพ่อ
ขอไปทะเลมา ดีเราไปได้แล้ว
รีบให้แม่เอามา
หายมานำพ่อ
ไปแล้ว
มาอาบ มาอะไรแหละ
นั่งไปกินชา
เราจะไปอาบน้ำฝั่งไทยนะเราสิขาวได้พี่น้องเลยตอนนี้
อืม
น้ำทะเล
เอาแน่นอน
รอขึ้น รอขึ้นแน่นอน
รีบตกกลับมารีบตกใจ พ่อทำไมเปลี่ยนไปเหมือนเลยนะคะ
มันอยู่บ้าน2 วันดำคือเก่า
โอ้บดไปขาวเลยได้
ไปแล้วดิ เพื่อจะพอเข็มเพิ่นพี่น้อย
ต้องได้อีก
แซ่บคือเก่าเกี่ยงตับเลยจ้าขอบคุณหลายๆจ้าพี่น้องที่เขามาเบิ่งมาชมไว้พอกันไหมคลิปหน้าเด้อจ้า สบายดีเบิดสุขุสุขคนเนาะขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้อง